สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับ เป็นรุ่นไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับเป็นไมล์ดิจิตอลนะ อ่าก็คือ อาการ ฮอนด้า Wave คันนี้ ก็มีอาการที่บอกว่าจอดแล้วมีกลิ่นอ่า เหม็นน้ำมันเบนซินนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่คาร์บูเรเตอร์ ซึมรั่วหรือเปล่านะครับ ก็ เราก็ลอง มาแกะ ดูเลยนะครับสำหรับขั้นตอนในการเช็คดูนะครับว่า อาการที่เหม็นน้ำมันรั่วมาจากตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดชุดสีก่อนนะครับ ถอดชุดสีดูนะครับว่า ว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงใดตรงที่ไหนนะครับ จึงทำให้น้ำมันได้มีกลิ่นฟุ้งกระจายทั้งบ้านนะครับ ลูกค้าบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ออกสักหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่า เกาะ ชอบหล่นอยู่เรื่อย เพื่อให้ง่ายต่อการอถอดน็อตนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับรื้อชุดสีออกมาแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูว่า คาร์บูเรเตอร์ รั่วหรือไม่นะครับ ครับก็เช็คดูนะครับว่าคาร์บูเรเตอร์ มีน้ำมันซึมหรือไม่นะครับที่ทำให้ มีกลิ่นฟุ้งกระจายทั่วบ้านนะครับ เราเข้ามาดูข้างฝั่งซ้ายนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ก็ลองดูจุดต่อไปนะครับว่า อ่า กลิ่นน้ำมันมาจากตรงไหน เราเช็คที่คาร์บูเรเตอร์นะครับว่า มีน้ำมันรั่วซึมทางคาบูหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีนะครับ เราก็ต้องมารื้อยังจุดต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็อ๋อนี่นะครับที่ เจอแล้วนะครับสาเหตุที่ ทำให้ นี่นะครับน้ำมันรั่วนะครับ ก็คือสายขาดเองครับ เช็คง่ายๆนะครับโอ้โหเห็นจะๆเลย แล้วก็ เมื่อเราเจอสาเหตุแล้ว เจอต้นต้นเหตุนะครับเราก็จัดการแก้เลยครับโดยที่เปลี่ยนสายน้ำมัน สายนี้นะครับ ก็ต้องจัดการใส่สายน้ำมันเส้นใหม่เข้าไปเลยนะครับ แต่ที่อย่าลืมนะครับคือกิ๊บล็อกนะครับสำหรับใส่ สายน้ำมันนะครับที่ เอาไว้ช่วยล็อกสายเพื่อไม่ให้หลุดนะครับ แล้วก็ จัดการเติมน้ำมันลงเข้าไปครับ เราก็ลองสตาร์ทเครื่องดูครับว่า เครื่องยนต์จะติดหรือไม่นะครับ อ่าโอเคนะครับถือว่า ใช้ได้นะครับ ก็คือ ต้นสายปลายเหตุที่ ทำให้น้ำมันนะครับ รั่ว ก็คือสายน้ำมันตรง ตัวก่อนถึงก๊อกน้ำมันนะครับ แตกหรือว่าหมดหมดอายุการใช้งานนะครับ เราก็จัดการเปลี่ยนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น อ่าเบื้องต้นนะครับพื้นๆสามารถอ่า หลายๆท่านก็สามารถดูแลรถของท่านได้เองนะครับโดยที่ ก่อนที่จะไปถึงมือช่างก็ลองแก้ไขกันดูก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้ คลิป ดูที่กลิ่นน้ำมันคือน้ำมันไหลเต็มบ้านนะครับนี่คือวิธีเช็คง่ายๆของคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
ยอมแล้ว